สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ และชาวลัคนามีนด้วย ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ เจอเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือน สำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวง ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวกจะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ เพราะว่าชีวิตจะดีจะร้ายมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีมีน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ Page of Wands Chariot นะคะ สี่ไม้เท้า King of Wands High Priestess หกดาบ Queen of Cups สองเหรียญ แล้วก็สิบเหรียญนะคะ ถือว่าดีมากๆ มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Steadfastness เป็นราศีที่จะหาเงินได้มากขึ้นนะคะ ก็จะมีข่าวดีเรื่องเงินเรื่องของรายได้ที่จะมีเข้ามามากขึ้น อ่า มันก็มาจากความขยันนะ ความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจจากตัวของคุณเองนะคะ เงินส่วนมากที่ได้มามันก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง จากความทุ่มเทกายนะ ทุ่มเทใจ ความใจสู้ของเรานั่นเองนะ ที่จะทำให้มีเงินมีทองนะ มากองตรงหน้ามากมายเลยทีเดียวนะคะ หรือได้รับข่าวดีเรื่องเงินก็ได้นะ หวังเงินอะไรไว้มีโอกาสที่จะได้นะคะ เงินที่นอกจากจะได้จากน้ำพักน้ำแรงเราแล้ว ก็อาจจะมาในรูปแบบของการลงทุนนะ ถ้าคุณลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างไว้ มันก็ถึงเวลาที่สิ่งนั้นกำลังผลิดอกออกผลกำไรเป็นเงินนะ เป็นกอบเป็นกำไหลมาเทมามากมายเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เตรียมยิ้มรับทรัพย์กันได้เลยนะคะ หรือหากใครนะที่ก่อนหน้านี้ชีวิตยากลำบากซะเหลือเกิน นับจากนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันติดขัดก็จะราบรื่นนะ ปัญหาอุปสรรคใดๆ มันก็ ถึงคราวที่จะได้สะสางนะหรือคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะนะนับจากนี้ก็ถึงเวลาได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะได้ทำอะไรที่มันเป็นของตัวคุณเองหรือได้ทำอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างนะเป็นสิ่งที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณมากขึ้นนะคะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบางท่านอาจจะไปทำงานที่ใหม่ทำธุรกิจใหม่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะรวมถึงจะมีรายได้นะมีเงินเข้ามามากมายอีกด้วยนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาการทำงานหรือวิถีการใช้ชีวิตในแบบต่างๆนะซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเราก็ต้องพยายามปรับตัวถ้าเราปรับตัวได้นะมันก็จะนำพาซึ่งโอกาสดีๆรวมถึงความสำเร็จความก้าวหน้าที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ด้วยนะคะหากใครที่นะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในตอนนี้ก็ขอให้เพิ่มความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปอีกนิดนึงนะคะการเริ่มต้นใหม่มันอาจจะดูยากหรือมันอาจจะต้องใช้ความอดทนใช้ความเพียรพยายามอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะเชื่อเลยว่านะด้วยพลังงานไพ่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีที่กำลังจะสำเร็จเติบโตก้าวหน้านะคะก็บ่งบอกได้ว่านะสิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ช้าไม่นานมันก็จะสำลิดผลตามเป้าหมายที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะรวมถึงนะเป็นราศีที่มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่เป็นของตัวคุณเองนะคะอาจจะได้รถคันใหม่นะหรือบ้านหลังใหม่มีที่อยู่อาศัยใหม่ก็ได้นะคะบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อความสุขสบายมากขึ้นอาจจะย้ายเพื่ออยู่ใกล้ที่ทำงานได้อยู่ใกล้กับครอบครัวอยู่ใกล้กับคนรักก็ได้นะคะนะซึ่งการยกย้ายการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้มันเหมือนจะนำพาสิ่งดีๆมากมายนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะบางท่านเปลี่ยนงานแล้ว เติบโตนะก้าวหน้ามากขึ้นนะคะอาจจะได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถจนทำให้เหมือนเรามีผลงานที่โดดเด่นมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของเรามากขึ้นก็ได้นะคะมันเหมือน เป็นที่ที่เราได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่เหมือนเราได้อยู่ถูกที่ถูกเวลานั่นเองนะคะแล้วก็เป็นราศีที่เหมือนจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างนะปลดล็อกความอัดอั้นตันใจปลดล็อกความทุกข์นะหรือความขัดสนหรือความจนความยากลำบากต่างๆก็ได้ที่มันกำลังมาลายหายไปแล้วก็ถึงคราวที่คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วนะคะเหมือนเราได้ผ่านบททดสอบมากมายผ่านจุดที่รู้สึกว่ามันต่ำสุดในชีวิตมาได้แล้วก็ด้วยความอดทน ความเพียรพยายามตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ ที่ทำให้คุณกำลังจะได้พบสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียว คุณกำลังก้าวข้ามนะความยากลำบากต่างๆไปได้แล้วนะคะนะก็จะมีสิ่งดีๆมากมาย รอคอยนะคุณอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่ชาวราศีมีนจะมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ต่อผู้พบเห็นอาจจะด้วยความเก่งความรู้ความสามารถที่ทำให้คุณดูโดดเด่นไปซะทุกเรื่องนะคะ ความมีออร่า ความอบอ้อมอารี มีสัมมาคารวะนะคะ ไปมาราไหว้ ความมีเสน่ห์ที่มันมาจากตัวของคุณเองที่ทำให้ เวลาไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตา ได้รับความเมตตาเอ็นดู มีคนช่วยส่งเสริมเราทำอะไรก็จะได้รับกำลังใจที่ดีมากมายเลยทีเดียว รวมถึงมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณอีกด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสที่มันเคยหลุดลอยหายจากเราไป สุดท้ายแล้วโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งนั้นให้กลับมาเป็นของคุณได้นะคะ อะไรที่มันเป็นของเรานะก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำนะคะ เหมือนโชคชะตากำลังนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีไปสู่สิ่งที่คู่ควรกับคุณมากขึ้นนะ มีไพ่สิบเหรียญด้วยนะคะ ก็การันตีนะถึงชีวิตที่กำลังสมบูรณ์แบบนะคะ มีทรัพย์สินนะเป็นของตัวคุณเอง ที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ จากความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ หรือบางท่านนะคะ โชคดีได้รับมรดกตกทอดนะจากครอบครัวจากบรรพบุรุษได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะคะ เหมือนอามีดวงของการได้เหมือนเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะที่จะได้มานะคะ อาจจะได้จากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ได้ในรูปของมรดกตกทอดด้วย หรืออาจจะเป็นความรู้เป็นทักษะเป็นภูมิปัญญาที่อาจจะส่งทอดมาจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้ เราอาจจะได้เหมือนเป็นสูตรเป็นเคล็ดลับอะไรพิเศษนะคะ จากบรรพบุรุษที่สามารถนำมาประกอบอาชีพอย่างเช่นหลายท่านก็อาจจะมีสูตรการทำอาหารที่อร่อยนะคะ ก็เอามาประกอบอาชีพนะทำมาค้าขายดีมากมายเลยทีเดียว ก็เหมือนเป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวคุณได้นะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆนะเยอะแยะมากมายกำลังเกิดความมั่นคงในชีวิตขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีความเก่ง มีความชำนาญ หรือมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำมากขึ้น ก็พยายาม อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะอะไรที่เราไม่รู้นะเราก็ต้องลองศึกษาหาความรู้ มีความรู้ในหลายเรื่องมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มโอกาสหรือมีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นดวงโดยภาพรวมนะของชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนี้นะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องการงานนะกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ ดวงการงานช่วงนี้นะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง Temperance นะคะ Empress เก้าไม้เท้า Death นะคะ อ่าแล้วก็เป็นไพ่ใบพิเศษเป็นเดือนที่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะกับการทำงานอาจจะเหมือนต้องทำงานที่มันอยู่ภายใต้ความกดดันหรืออาจจะมีช่วงเวลาที่มันจำกัดก็ได้นะคะอาจจะต้องทำงานให้เสร็จตามเป้าหมายตามเวลาที่ถูกตั้งไว้มันก็อาจจะเกิดความเครียดบ้างแต่มันจะส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้านะคะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะก็จะมีสิ่งดีๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะการทำงานมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบอาจจะต้องไป รับงานนะคะส่งต่องานจากคนอื่นหรือต้องไปฟื้นฟูไปกอบกู้สถานการณ์ที่มันอาจจะดูแย่ให้มันดีขึ้นได้อาจจะเป็นโปรเจกต์งานที่ถูกพักไว้แล้วคุณต้องไปสานต่อก็ได้นะคะนะหรือเป็นการทำงานที่อาจจะดูท้าทายอาจจะดูยากขึ้นก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเครียดไปล่วงหน้านะมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้แค่เรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ใช้ประสบการณ์ทำงานที่เรามีเอาออกมาใช้ให้เต็มที่ไม่ว่างานมันจะยากแค่ไหนนะคะถ้าเราพยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองเราก็สามารถทำงานนั้นสำเร็จแล้วก็ไปได้ดีกับงานนั้นๆก็ได้หลายท่านนะอาจจะได้ทำงานที่เราอาจจะไม่ถนัดไม่ชอบนะคะนะแต่ก็อาจจะทำด้วยสถานการณ์บังคับก็ได้นะก็อยากให้มองในมุมบวกว่ามันอาจจะเป็นโอกาสอันดีที่จะนำพาเราไปสู่ความสูงส่งทางด้านหน้าที่ความรับผิดชอบก็ได้ก็เหมือนได้ challenge นะความสามารถของตัวคุณด้วยนะคะนะมีโอกาสที่จะทำสำเร็จด้วยก็ขอให้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะคะเพื่อความเจริญก้าวหน้านะในหน้าที่การทำงานของเรามีโอกาสนะคะที่จะได้ทำงานใหญ่งานสำคัญให้มันจบสิ้นลงได้หรืองานอะไรที่มันแบบคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีมันก็ถึงคราวที่จะได้จัดการนะให้มันจบสิ้นไปซะนะคะหรือปัญหาที่มันอาจจะยืดเยื้อยาวนานก็จะได้ข้อสรุปนะหาวิธีแก้ไขปัญหานั้นให้รุร่วงไปได้ด้วยดีเสมอนะคะแล้วก็การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมดูจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆแต่ก็พยายาม รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หรือถ้าใครเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการ ก็อาจจะต้องอรับฟังความคิดเห็นของลูกน้องให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ปกครองด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงนะคิดถึงใจเขาใจเรา มันก็จะทำให้การทำงานนั้นราบรื่น ประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะสำหรับใครที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน โอเคแหละว่ามันก็มีความท้อบ้าง แต่ก็อยากให้คิดในแง่บวกเข้าไว้นะคะว่าเหน็ดเหนื่อยในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในภายภาคหน้านะคะทำงานอะไรมันก็เหนื่อยด้วยกันหมดแหละนะเพียงแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่านะคะเหนื่อยแล้วนะจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย ด้านการเรียนนะคะก็เหนื่อยหน่อยนะคะต้องอ่านหนังสือหรือ บางท่านอาจจะกำลังเตรียมตัวสอบอยู่ก็ได้นะก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรตั้งใจเรียนนะคะนะรับรองเลยว่าสอบได้สอบผ่านได้เรียนต่ออย่างที่หวังเอาไว้นะอย่างที่ เราอาจจะวาดฝันไว้ว่าอยากจะทำอาชีพนั้นอาชีพนี้อยากเรียนต่อด้านนั้นด้านนี้มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ อนาคตมันก็อยู่ในกำมือของคุณเพียงแต่ว่าเราจะคว้าได้หรือเปล่านะคะการศึกษาจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะก็อย่าได้นะทิ้งการเรียนการศึกษานะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมาดูเรื่องการเงินนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ สองถ้วย Kings of Pentacles โอ้ King of Cup นะเป็นสอง King เลยนะคะอ่า Eight Eight of Pentacles นะคะแล้วก็สามถ้วยโอ้ดวงการเงินนี่โชติช่วงชัชวาลมากๆนะคะ มีโอกาสนะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะโชคลาภการเงินกำลังจะเข้าข้างคุณแล้วนะคะเหมือนเราได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่หรืองานสำคัญอะไรบางอย่างแล้วผลตอบแทนที่ได้อะมันมันเป็นเงินมหาศาลจนทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้หรืออาจจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างที่จะส่งผลดีเรื่องของกำไรหรือผลตอบแทนก็ได้นะคะเนี่ยมีข่าวดีนะเรื่องของการเงินได้เฉลิมฉลองอาจจะปิดยอดได้นะคะสำหรับพนักงานขายที่อาจจะมีแบบเป้านะคะที่ตั้งไว้นะก็สามารถ ทำยอดได้ตามเป้านะปิดการขายได้ดีมากๆแล้วก็เป็นดวงชะตาที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือมีคนส่งเสริมนะเรื่องของการเงินให้กับเราก็ได้นะคะหรือในยามที่ยากลำบากนะก็มีคน หยิบยื่นนะคะความช่วยเหลือเข้ามาโดยทันทีนะก็เป็นดวงเหมือน ได้รับความเมตตาเอ็นดูถ้าไม่ช่วยเหลือเราเรื่องเงินก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการให้งานก็ได้นะคะให้งานให้โอกาสในการที่เราจะหาเงินได้มากขึ้นนะเหมือนได้รับความเมตตาได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ หรือหัวหน้าของเราก็ได้นะคะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะที่ เอ็นดูเรานะคะ มอบหมายงานหรือมอบสิ่งดีๆ มอบโอกาสดีๆให้กับเราก็ได้นะคะ ก็เป็นดวงการเงินนะที่ดีมากๆ แต่เราก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วย จะลงทุนทำอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงนะ ดูแบบใหญ่โตมากๆเลย อาจจะต้องวางแผนให้ดีแล้วก็คิดให้รอบคอบนะคะ สุขุมให้มากขึ้น ถ้าไม่แน่ใจก็ไปขอคำปรึกษา ขอความช่วยเหลือนะจากผู้มีความรู้ ผู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยได้นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะเรื่องของการใช้จ่ายเงินต่างๆ อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่ม อย่าให้ใครหยิบยืมเงินหรือเรื่องของการค้ำประกัน การเซ็นสัญญาอะไรที่มันเกี่ยวกับผลประโยชน์ เราก็ต้องละเอียดรอบคอบให้มากเพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีมีน มาดูเรื่องความรักคนโสดนะคะ คนโสด relaxing Ace of Cup Ace of Wands นะคะแปดไม้เท้า สั้นนะคะ น่าจะถึงเวลานะที่จะได้สละโสดแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีมีน ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆนะคะนะช่วงนี้เราเล่นตัวได้สบายๆเลย ก็เลือกคนนะให้ดี เพราะว่ามีเข้ามาหลากหลายแบบนะคะคนที่เรารู้สึกโอเคก็มี หรือคนที่อาจจะดูแปลกๆ ดูแบบเออไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันก็อาจจะมีปนเปกันมาบ้างนะคะ ก็ดูคนให้ดีๆ อย่าเพิ่งใจร้อนตัดสินใจเลือกใครนะเลือกผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะ มันจะมีเซนส์อะไรบางอย่างแหละที่บอกได้ว่าคนไหนคือคนที่ใช่นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับคนแดนไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาที่อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติไลฟ์สไตล์นะคะ แต่ความแตกต่างนั้นนะมันก็ดูจะไม่เป็นอุปสรรคสักเท่าไหร่นะตราบใดที่ยังคงมีความรักที่ดีต่อกันได้นะคะนะก็เหมือนเราได้เจอคนที่รู้สึกถูกชะตาคุยกันถูกคอ อาจจะรู้จักกันจากการทำงานด้วยกันก็ได้นะเพราะว่ามีไพ่ ไม้นะคะขึ้นมา สองใบเลยก็หมายถึงเรื่องของการทำงานบางทีทำงานด้วยกันเจอกันบ่อยๆก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันขึ้นเรื่อยๆนะก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองพร้อมที่จะเปิดใจนะรับใครสักคนนึงเข้ามาในหัวใจก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆนะคะะก็โดดเด่นมากๆสำหรับความรักนะคนโสดชาวราศีมีนมาดูคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ชาว ราศีมีนเจ็ด ไม้เท้าสิบไม้เท้านะคะ Emperor Justice สามไม้เท้านะคะ ความรักนะช่วงนี้อาจจะดูเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะด้วย มีบททดสอบความรักเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่ว่ามันจะมาจากคนที่สามที่อาจจะไม่โอเคที่คุณสองคนคบกัน หรืออาจจะเป็นที่คุณสองคน คุณสองคนเองก็ได้นะคะ ที่อาจจะมีความแบบมีบางเรื่องที่ไม่ทะเลาะกันหรืออาจจะมีแบบความเป็นอีโก้สูงด้วยกันทั้งคู่นะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังคงต้องปรับตัวเข้าหากัน แม้ว่าจะคบกันมานาน มันก็มีหลายอย่างที่ยังยังดูแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆให้มากๆ ในบางสถานการณ์มันก็อาจจะมีความอดทนอดกลั้นนะที่มันจะสามารถทำให้สถานการณ์ความรักจากที่แย่ๆอยู่ก็จะพลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะ หรือในบางเหตุการณ์ก็อาจจะ มีความอารมณ์อร่วยกันหรือหากทำผิดก็ขอให้ให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความรักไปต่อกันได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือจงมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ให้เกียรติกันแล้วก็ส่งเสริมกัน มันจะยิ่งทำให้นะความรักดูสดใสมีความสุข แล้วก็ดูมีอนาคตที่ดีร่วมกันด้วยนะ อย่างไพ่สามไม้เท้านะคะ จริงๆแล้วนะคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่ดูจะมีอนาคตที่ดีร่วมกัน แต่อาจจะติดตรงที่อาจจะมี ปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ ก็จับมือกันไว้ให้แน่นๆนะ ถ้าคุณสองคนก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาช่วงนี้ไปได้นะ นับจากนี้ก็จะรักกันมากขึ้น แล้วก็จะเข้าอกเข้าใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ควรจะ ลดลดการแบบเจ้าระเบียบนะคะนะ บางที ไปคอยจับผิดเกินไปหรือไปตีกรอบในเรื่องของการใช้ชีวิตต่อกันมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบสร้างความอึดอัดต่อกันได้ ในบางครั้งก็ควรที่จะให้อิสระกันและกัน ความรักมันก็จะได้ผ่อนคลายไม่ตึงเครียดนะคะนะก็เป็นคำแนะนำนะจากไพ่ที่จะสื่อบอกสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายนะเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพสิบดาบนะคะ Happy Scholar แล้วก็ห้าถ้วยนะคะ ก็ระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกนะคะ กระดูกหรือ ปวดตามข้อต่างๆ อาจจะนั่งทำงานหรือเดินทั้งวัน มันก็ทำให้ปวดตามเนื้อตามตัวได้ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับลำไส้ กระเพาะอาหารนะ เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารต่างๆนะคะ ที่มันอาจจะเป็นปัญหาในช่วงนี้ แล้วก็พวกออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวต่างๆด้วย รวมถึงความเครียดที่มันอาจจะเครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องครอบครัวเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าเราเครียดมากเกินไป เราก็ต้องเอาตัวเองออกมาบ้างนะ ไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจบ้าง ถ้าเราจดจ่อกับการทำงานมากเกิน มันอาจจะเหมือนสูญเสียพลังใจหรือหมดพลังไปซะเด้อๆก็ได้ มันอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา เราก็ไปทำกิจกรรมใหม่ๆนะ เพื่อเพิ่มความสดใส ทำให้ชีวิตมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้นะคะะบางคนชอบไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะคะหรือบางคนชอบทำกิจกรรมเล่นกีฬางานศิลปะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลย หรือไม่ก็อยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้ หาสิ่งฮีลใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราไม่หมกมุ่นนะจนเกินไป หรือบางคนอาจจะมีความทุกข์นะคะนะความทุกข์ของแต่ละคนมันก็มีหลากหลายอย่าง ทุกข์ได้แต่ก็อย่าทุกข์นาน เพราะถ้ายิ่งจมปักอยู่กับความทุกข์ชีวิตมันก็คงจะไม่เป็นไหนสักทีนะคะ เราก็ต้องมีความหวังนะกับชีวิตเสมอ วันนี้เราอาจจะรู้สึกไม่โอเคเป็นวันที่แย่ แต่ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันที่ดีของเราก็ได้นะคะ ก็ขอให้มีความหวังเสมอไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าคุณจะเจอเจอเรื่องใดก็ตามนะคะ และเชื่อว่าคุณก็สามารถก้าวข้ามทุกๆปัญหาอุปสรรคไปได้นะ เครียดมากเดี๋ยวทำให้ปวดหัวเป็นไมเกรนได้นะคะนะสุขภาพจิตไม่ดีก็พลอยทำให้สุขภาพกายแย่ไปด้วยนะก็ปล่อยว่างนะคะทำทำชีวิตนะทำตัวเองให้มีความสุขนะเปิดรับความสุขดีกว่านะคะ ชีวิตมันยังต้องไปได้ไกลนะอีกมากมายเลยทีเดียว ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปัง ตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ